สวัสดีครับผมเม้งพงศ์สันตินะครับก็ เป็นแอดมินช่องยำยำคลิป ก็วันนี้ก็จะมาเล่า ถึงเหตุการณ์ ในวันที่ 5 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่องนะฮะ ซึ่งผมได้ทำการอัดคลิป เอาไว้ แล้วก็ตอนนี้จะมาเปิดคลิปแล้วก็จะมานั่งอธิบายฟังว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ 5 มกราคม 2564 แจ้งเตือนไม่ผ่านนะครับ นี่คือคลิป ก็คือ อันนี้จะเป็นหลังบ้านของ ช่องยำยำคลิป พอเปิดหลังบ้านมาปุ๊บสิ่งแรกมาเลยนี่ขออภัยช่องคุณ ไม่ได้รับอนุมัติให้สร้างรายได้ พอดีว่า ช่องเราเพิ่งจะได้ ผู้ติดตาม 1,000 คนไปเมื่อวันประมาณวันที่ 3ประมาณน่าจะ 3 มกราถ้าจำไม่ผิดแล้ว ผมเองก็ทำการขออนุมัติสร้างรายได้ แล้วนี่เขาก็ตอบมาในวันที่ 5 มกราคม สิ่งที่เขาตอบมาคือแบบนี้ก็ทำให้เราตกใจแล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในช่องก็มาดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นณวันที่ 5 มกรานะครับ เปิดดูต่อเลยวันนั้นก็ผมก็เปิดมาเจอตรงนี้ละ แล้วก็ไปดูตรงนี้ ดูข้อมูลเพิ่มเติม ตอนนั้นก็ไปอ่านข้อมูลว่า ช่องของคุณถูกปฏิเสธไม่ให้สร้างรายได้ หลังจากตรวจสอบใบสมัครแล้ว เราพบว่าช่องคุณยังไม่เป็นไปตามนโยบายการสร้างรายได้ทั้งหมดของ YouTube สิ่งที่คุณดำเนินการต่อก็คือให้ตรวจสอบว่า ตรวจสอบ สิ่งต่อไปนี้ คือเขาเจอช่องเราว่าช่องของยำยำคลิปมีเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่ นำกลับมาใช้ใหม่อ่ะคราวนี้เราไปดูต่อ ตอนนั้นอัดคลิปนี้ก็ยังงงๆมึนๆอยู่นะก็เลยไม่รู้คืออะไรอ่ะเราก็คลิกเข้าไปดู ตรงนี้ ข้อความจะมีเยอะมากซึ่งก็ ขอผ่านตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ คราวนี้ก็มาหน้าเดิม หน้าเดิมคืออะไร แก้ไขช่องและสมัครเข้าร่วมอีกครั้ง ซึ่งความหมายคือ ช่องเขาอาจจะให้เราไปแก้ไข เนื้อหาของเราทั้งหมดเพื่อที่จะขอรายได้เขาอีกครั้งหนึ่งแต่ ในการแก้ไขเนี่ยเขาให้เราแก้ไข1 เดือนเต็มเลยนะครับนี่ เพราะว่า เราได้ ขอ การสร้างรายได้ไป แล้วผ่านวันที่3 มกรานะครับ3 มกราแต่อันนี้เขาก็บอกว่าคุณจะสมัครอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ได้ภายในวันที่4 กุมภาพันธ์ นี่ครับ4 กุมภานั่นหมายถึงว่าเขาให้เวลาเรา1 เดือนในการปรับ แต่ง ปรับปรุงคลิป ปรับแต่งเนื้อหาของคลิป ไม่ให้มีพวกลิขสิทธิ์หรือ เนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่ นี่นะครับ4 กุมภาพันธ์ ตอนนั้นผมก็ มาร์กเอาไว้ว่า4 กุมภาพันธ์ถึงจะขอได้อีกครั้งหนึ่งนั่นหมายถึงตอนนี้ เรายังไม่สามารถสร้างรายได้จนไปถึงวันที่3 กุมภาพันธ์แล้วก็ยังไม่สามารถจะสร้างรายได้ได้ โอเคอันนี้คลิปนี้ครบแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาณวันที่3 มกราแล้ว ในคลิปนี้คือ5 มกรา ผู้ติดตามตอนนี้เป็น 1,240 เวลาในการรับชมนี่ 16,420 ชั่วโมงซึ่ง เราก็ผ่านทั้ง2อันละ เราจะได้สมัครใหม่ได้ต่อเมื่อ ถึงวันที่4 กุมภาเท่านั้น ตอนนี้ยังสมัครอะไรใหม่ไม่ได้นะครับเนี่ยคลิกตอนนี้มันยังไม่มีปุ่มให้เราคลิกเพราะว่าต้องวันที่4 กุมภาถึงจะผ่านนั่นหมายถึงช่วงระหว่าง1 เดือนต่อไปนี้ ช่องนี้ก็จะต้องมีการปรับปรุงเนื้อหา เอาคลิปที่ เป็นสุ่มเสี่ยงออก ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าอาจจะเป็นคลิปรวม TikTok หรืออาจจะเป็นคลิปสอน DLTV นี่แหละ ที่ทำให้ ช่องเรามีปัญหา ก็ การแก้ไขจะเป็นอะไรยังไงต่อไปก็ รอติดตามฟังคลิปต่อไปแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ